สวัสดีครับ วันนี้ก็สตาร์ทกันเรื่องของทางด้านไบรอัน เอ็มโบโมก่อนละกันนะครับ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าโดนปฏิเสธกลับมานะครับ รอบที่ 2 ก็โดนปฏิเสธ ตอนนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับจากทางด้านสกายสปอร์ตออกมาระบุนะครับว่า ท็อตแนมฮอสเปอร์นี่ได้มีการพูดคุยนะครับกับฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดแล้วในการที่จะดึงทางด้านเอ็มโบโมไปอยู่ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แหล่งข่าวได้ที่ใกล้ชิดกับนักเตะเนี่ยได้บอกกับทางด้านทีมทอล์กว่าแมนยูไม่ต้องวิตกกังวลแต่อย่างใดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านเอ็มโบโมถึงแม้ว่าจะมีรายงานข่าวจากบางแหล่งบอกว่า เจ้าตัวนี่อาจจะรับข้อเสนอของทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยไม่ย้ายไปอยู่กับแมนยูแต่แหล่งข่าวบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงทางด้านเอ็มโบโมก็ตัดสินใจที่จะมาอยู่กับแมนยูอย่างแน่นอน เอ็มโบโมนี่ย้ายมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่ปี 2019 นะครับ ผลงานนี่น่าประทับใจมากๆ ก็เลยทำให้แมนยูนี่ต้องการอยากจะได้นักเตะปีกทีมชาติแคเมรูนคนนี้ครับ ฤดูกาลที่แล้วนี่ยิงไป 20 ประตูนะครับ แล้วก็ทำได้อีก 8 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 38 นัดในศึกพรีเมียร์ลีก แมนยูนี่ได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ครั้งที่ 2 นี่คือ 50 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก 10 ล้าน แต่เบรนท์ฟอร์ดแม่ก็ยังปฏิเสธนะครับ ทั้งที่มันก็เป็นตัวเลขที่ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดต้องการนะครับ คือสเปอร์เข้ามานั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้เบรนท์ฟอร์ดนี่เล่นตัวแมนยูไม่ต้องร้อนรนนะครับ ในเคสนี้เขาบอกว่าแมนยูใจเย็นๆครับ ยังไงนักเตะคนนี้ก็จะย้ายมาอยู่กับแมนยูแน่นอน โทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมคนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ต้องการให้เอ็มโบโมนี่ได้ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ย้ายตามเข้าไปครับ แต่เอ็มโบโมเลือกแมนยูครับ ทีมทอล์กนะครับยังคงเชื่อมั่นว่าถึงแม้ว่าโทมัสแฟรงค์จะย้ายไปคุมทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ตาม แต่สรุปสุดท้ายแล้วนักเตะคนนี้เลือกจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นครับ โดยนักข่าวที่ชื่อว่าเฟรเซอร์เฟรชเชอร์นี่นะครับได้ออกมาระบุเลยนะครับว่าทางด้านเอ็มโบโมนี่มีความกระตือรือร้นที่จะย้ายไปอยู่กับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ อย่างไรก็ตามแหมก็ยังมีอดีตนักเตะของแมนยูอดีตผู้รักษาประตูของแมนยูนะครับเบนฟอสเตอร์ได้ออกมาแนะนำเอ็มโบโมนะครับว่าควรที่จะไปอยู่กับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ซะมากกว่าครับ เอ้าไหนไกลเป็นอย่างนั้นล่ะครับ โดยเหตุผลที่เขาบอกนะครับว่าคือมาอยู่กับแมนยูเนี่ยคือแน่นอนครับคุณจะได้ค่าเหนื่อยที่มากกว่า แต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกับความกดดันที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คนที่จะจับตามองคุณมากเป็นพิเศษ และคุณก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากขึ้นครับ มันอาจทำให้คุณล้มเหลวก็ได้ คือฟันธงอยู่แล้วนะครับว่าย้ายมาอยู่กับแมนยูนี่ยังไงทางด้านเอ็มโบโมก็จะได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าที่จะย้ายไปอยู่กับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์แต่อดีตผู้รักษาประตูของแมนยูคนนี้บอกว่ามันอาจจะเป็นดาบสองคมก็ได้ครับ เรื่องของทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสนะครับกับทางด้านวิกตอร์โอซิมเฮนนี่แม่ต้องบอกนะครับว่า ยังคงเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดริโอเฟอร์ดินานด์นี่ก็ได้ออกมาพูดถึง2นักเตะศูนย์หน้าคนนี้ครับ แมนยูนี่ต้องการอยากจะได้นะครับ1ใน2คนนี้ครับถ้าได้มานี่ก็ถือว่าแบบสุดยอดเลยปิด job เลยนะครับได้คุนย่ามานะครับได้เอ็มโบโมมาแล้วก็เนี่ย1ใน2คนนี้เนี่ยก็เรียกว่าแนวรุกนี่ แหมเรียกว่าทำให้ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องหวั่นละโหแมนยูไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเพราะเผื่อว่าในลีกยุโรปด้วยนะครับเจอแมนยูทีมนี้เข้าไปนี่มีหวังได้หนาวแน่นอนครับกองหลังลืมไปเราไม่ได้ไปเล่นในบอลยุโรปฤดูกาลหน้าอ่ะไม่เป็นไรครับ ทีนี้ก็ตอนนี้ก็ยังปวดหัวอยู่นะครับเรื่องของทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสเขาบอกเขายังจะไม่พูดอะไรในเวลานี้นะครับเรื่องของความขัดแย้งกับสโมสรเดี๋ยวรอเวลาที่เหมาะสมก่อนแล้วเขาค่อยออกมาพูดนะครับว่าไอ้เรื่องสัญญาสุภาพบุรุษลูกผู้ชงลูกผู้ชายหักหลังกันไปหักหลังกันมาเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะพูดครับแต่ว่าคือยืนยันแน่นอนนะครับว่ายังไงก็จะไม่เล่นให้กับทางด้านสปอร์ติ้งต่อไปครับ เดอะมิเรอร์เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับทางด้านริโอเฟอร์ดินานด์นะครับเขาบอกนะครับว่าคือเราก็เห็นแล้วนะว่าทางด้านฮอยลุนทางด้านเซิร์กซี่ย้ายเข้ามาเนี่ย ลงทุนไปเยอะแยะนะครับแต่ว่าผลงานไม่ดีเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จำเป็นจะต้องหานักเตะศูนย์หน้าคนใหม่นะครับ number nine คนใหม่ซึ่งทางด้านรูเบนอัมบารินนี่สามารถจะพึ่งพาได้ วิกตอร์ยูเกเรสฤดูกาลที่ผ่านมานี่52 เกมนี่54 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของวิกตอร์โอซิมเฮนครับ41 เกมนี่37 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์แต่ว่าฝั่งของริโอเฟอร์ดินานด์เขาบอกนะครับว่าถ้าเขาเลือกเนี่ยเขาขอเลือกไปที่วิกเตอร์โอซิมเฮนครับ คือทุกคนอาจจะพูดถึงทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสนะครับแต่ว่าถ้าหากดูในเวลานี้เนี่ยผมก็คงจะเลือกทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเพราะอะไรเพราะประสบการณ์ครับ the experience ครับ เขาได้เห็นมาแล้วนะเขาได้แสดงความสามารถของเขาในหลายๆลีกแล้วนะครับรวมถึงในระดับทีมชาติด้วยเขาเป็น number nine ระดับ top class นะครับอีกอย่างหนึ่งคือนักเตะเด็กๆที่ก็สามารถจะเรียนรู้กับเขาได้อีกอย่างมากมาย แต่ผมไม่ได้บอกว่าทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสจะล้มเหลวหรอกนะแต่ถ้าหากให้ผมเลือกผมก็คงจะเลือกไปที่ทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนซะมากกว่า คือตัวของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่ผลงานดีมากๆนะครับเล่นในลีกไหนก็ตามดิผลงานคงเส้นคงวามาตลอดแต่ว่าฝั่งของทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสนี่ก็เพิ่งจะมาแสดงความสามารถตอนที่เล่นให้กับลีกของทางด้านโปรตุเกสเท่านั้นเองนะครับ วิกตอร์โอซิมเฮนค่าฉีกสัญญา64ล้านปอนด์นะครับในขณะที่วิกตอร์ยูเกเรสนี่ตอนนี้ค่าตัวขั้นต่ำๆน่าจะอยู่ระดับ80ล้านยูโรครับ แล้วล่าสุดนะครับสดๆร้อนๆจากทางด้านฟุตเมอร์คาโต้นี่ได้ออกมาระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ได้มีการพูดคุยกับฝั่งของนาโปลีนะครับในเคสของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนโดยเจ้าตัวนี้ยังคงยืนกรานนะครับว่าเขาต้องการอยากจะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ 12 ล้านยูโร ในขณะที่นาโปลีนี่ก็คือต้องการค่าฉีกสัญญานะครับอยู่ที่ 75 ล้านยูโร แล้วก็อยากได้โบนัสด้วยนะครับ ถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถจะทำตามข้อเสนอดังกล่าวได้ ตัวของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนพร้อมครับที่จะย้ายมาเล่นให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ คือค่าเหนื่อยตรงนี้นี่ต้องบอกนะครับว่าน้อยกว่าที่เขาปฏิเสธ ข้อเสนอจากทางด้านอัลฮิลาลเยอะเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นนี่อัลฮิลาลยื่นข้อเสนอให้เขานี่โหสูงถึงประมาณ 35-40 ล้านยูโรนะครับ แต่ว่าเขาไม่ไปครับ เขาต้องการที่อยากจะเล่นในยุโรปนะครับ แล้วก็เนี่ยคือขอ 12 ล้านยูโรครับ 12 ล้านยูโรก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ ดูแล้วนี่แมนยูน่าที่จะพอมีโอกาสครับในการที่จะดึงทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยไปอยู่ด้วยได้ครับ ทางด้านดูซานวราโฮวิชนะครับเอเจนต์ของนักเตะคนนี้ดีได้มีการติดต่อพูดคุยกับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต้องการที่อยากจะให้ดูซานนี่ย้ายมาเล่นกับแมนยูแต่ย้ำนะครับว่าเป็นตัวของเอเจนต์นักเตะติดต่อมาที่แมนยูไม่ใช่แมนยูติดต่อไปที่เอเจนต์ของเขานะครับ แมนยูนี่คือเอเจนต์ก็คือรู้อยู่แล้วล่ะนะครับว่ายังไงก็ต้องการอยากจะได้ศูนย์หน้าครับและอีกอย่างหนึ่งฝั่งของยูเว่ก็ต้องการอยากจะปล่อยทางด้านดูซานอยู่แล้ว ทีมทอล์กนี่ออกมาระบุนะครับว่าเจ้าตัวนี่ต้องการที่อยากจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก แหล่งข่าวได้มีการระบุต่อนะครับว่าเจ้าหน้าที่ของแมนยูได้มีการพบปะกับเอเจนต์ของทางด้านดูซานวาราโฮวิชจริงนะครับเจ้าตัวนี่คือร้องขอนะครับว่าต้องการที่อยากจะย้ายมาเล่นในถิ่นพรีเมียร์ลีกครับแมนยูไม่ได้ปิดประตูนะครับไม่ได้ปิดตายในเคสของทางด้านดูซานเพียงแต่ว่าแมนยูนี่อาจจะมองในเคสของวิกตอร์ยูเกเรสวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยเป็นหลักซะก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าหากฝั่งของยูเวนตุสเนี่ยยอมเอาฮอยลุนไปนะครับก็อาจจะคุยกันง่ายตอนนี้ฮอยลุนนี่ก็มีข่าวกับทั้งทางด้านยูเวนตุสและก็อินเตอร์มิลานนะครับแต่พวกเขาก็ยังคงติดปัญหากันอยู่นะครับว่าจะมีเงินมาซื้อหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าหากยูเว่ต้องการอยากจะปล่อยดูซานแล้วตัวพวกเขาเองก็อยากจะได้ทางด้านราสมุสฮอยลุนงั้นก็น่าที่จะเอาทั้งสองคนเนี่ยมาสลับกันนะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าค่าตัวของดูซานก่อนหน้านี้นี่ยูเว่ตั้งเอาไว้ค่อนข้างจะถูกทีเดียวเผลอๆเนี่ยเราได้ดูซานมาเนี่ยเราอาจจะได้เงินสดมาด้วยอีกก้อนหนึ่งนะครับ ฤดูกาลที่แล้วกับทางด้านยูเวนตุสนี่ลงเล่นไปทั้งหมด 41 เกมนะครับสำหรับดูซานวาราโฮวิชยิงไป 15 ประตูแล้วก็ทำได้อีก 4 แอสซิสต์ครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ